สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดียามแลงพี่น้องจ๋า ต้นกระโดนหน้าบ้าน หลังจากที่เป็นดอกมาเป็นอาทิตย์ มันหล่นหมดแล้ว บ่มีดอกเด้ มันเริ่มเป็นหมากแล้วเนาะ ใบกำลังป่งงามงาม เป็นตาอยากเอาไปกินกับก้อยกุ้งกับลาบเป็ด คือสิแซ่บเนาะ ยอดกระโดนกำลังป่ง กำลังออกยอด ข้างบ้าน ผักธรรมชาติเนี่ย ฮังมดแดงก็มีพี่น้อง อันนี้คือฮังมดแดง เนี่ย รังมดแดง ไปกินกับลาบกับก้อยเนี่ย ยอดกำลังอ่อน กำลังพอดีกิน อันนี้มันเป็นหมากอะเด้พี่น้อง ดอกมันหล่นเบิดแล้ว หมากกระโดน ดอกหล่นเบิดแล้ว หลังจากที่ป่งยอดใหม่ มดแดงก็มาเฮ็ดฮังใส่ เนี่ย เนาะ รังมดแดง ช่วงนี้ไข่มดแดงกำลังไข่ กิโลละ 400 กว่าบาทเนาะ นี่ ยามมื้อแลงน่ะมันเงียบ
บ่ แต่เก่าซ้ำใกล้สิฮ้อง โอ้
ช่วงจักจั่นหรือแมงอี
จักจั่นกับแมงอีเฮ้ย ได้หกโตเฮ้ย
โอ้ย ได้หกโตสิพอป่นพอแจ่วอีหยัง
มันบ่เห็นหุ่ง
เขาขายโตละบาทพุ้นเด้พี่น้อง
นี่ เห็นแต่คาบมัน แม่งบ่เห็นโตมันเลย
จักจั่นเริ่มออกแล้ว คันแม่นฝนตกแฮงก็สิออกหลาย บ้านนี่นะหล่นอีกแล้ว บ้านบ่าวหมีนะ เขาเอาเจ้ามาขั่ว ห่อกับยอดกระโดน คุยแจ่วเนาะ กินดิบก็ได้ ขั่วก็ดี
หมู่ไปส่องเบิ่งว่ามันฮ้องสำคัญ จะสิจอบดอนมัน
เขาขายตัวละบาท สองตัวบาท เขาใส่ตังไปติดเอาเนาะ แถวบ้านบ่าวหมียังบ่ทันฮ้องหลาย เขตอื่นน่ะฮ้องหลาย
โอ้ย มันฝนบ่ตกบ้านนี้ หาหนึ่งเขาก็ทำมือตุสิจ้า
หมากม่วงยายรุ่นพี่น้องจ๋า
ง่ามันสิหักละบาดนี้ <laughs> สี่หมาก
ตอนเป็นดอกนะดกโกนโพนอยู่ดอก แต่ว่าหมากนะบ่ค่อยหลาย แต่ว่ามันหน่วยใหญ่อยู่ หมากม่วงหยังเนี่ย
สามฤดู
สามฤดู ก็ถือว่าดกอยู่เด้เนี่ย
ดอกซ้อนอยู่แล้วให้เขามันสิจับ
เนี่ย เป็นดอกนำออกลูกนำ ต้นนี้น้อย อันนี้เป็น 2 ปีแล้ว อันนี้ก็ต้นมะม่วง
เอาเข้าลูกชุกเลยก็เป็นก้อนนั่นนะ อันนี้ก็เป็น
ม่วงหิมพานต์ นี่ อันนี้คือเม็ดมันนะท่านผู้ชม เม็ดมันมันสิอยู่ด้านนอก เม็ดมันนี่ลูกมันไปแล้วมันใหญ่นำหลังเนาะ เม็ดมันนี่แพงเนาะ เนี่ย มะม่วงหิมพานต์ เม็ดมัน ลูกมันกินบ่ได้ คันคอ มะม่วงมันบ่นี่ อันนี้ก็ปลูกปีเดียวเป็นแล้วพี่น้อง เป็นมะม่วงต่อ คอมะม่วงใหญ่บ่จักนี่ สงสัยมะม่วงอันลูกใหญ่ๆ ลูกละโลอะ
เอาอีดวงไปลงทะเบียนให้บอกว่าเอามะม่วงมันเด้อดวง
เป็นดอกหลายแต่ว่ามันบ่ค่อยจับ บ้านบ่าวหมีปีนี้แห้งแล้งพี่น้อง สังเกตเบิ่ง ฝนบ่ทันตกจักเทื่อ มันมีขวยอันจิโปมมาเด้เนี่ย เห็นบ่ อันนี้คือขวยจิโปมนี่ เห็นบ่นี่ นี่ มันออกแล้ว แต่ว่ายังตัวน้อยเนาะ คันฝนตกหญ้าเขียวนี่มันก็สิใหญ่ไว ปีที่แล้วก็หลายหลายเบิ่งนะ อันขาวๆนี่แม่นเบิด ขวยจิโปมเนี่ย ตัวน้อยมันลูกมัน ปีที่แล้วนี่ก็หลาย พอฝนบ่ตกแล้วบัดทีนี้มันตายเบิด นี่เห็นบ่ ขวยจิโปม ขวยขาวๆเนี่ย เกิดเองธรรมชาติ สวนอ้อยก็แห้งแล้งพี่น้อง อ้อยก็จนตายเบิดเนาะ สวนอ้อย หน้าแล้งสิละ ดอกกระเจียวนี่ก็แม่นฝนตกนี่ออกดอกเด้ เพราะมันสิออกดอกช่วงเมษานี่ล่ะเนาะ มีนาเมษา คันฝนตกแล้วมันก็ออกดอก ดอกกระเจียวอันเพชรน้ำผึ้งปลูกไว้ เดี๋ยวรอเบิ่งปีนี้มันสิออกดอกหลายบ่ สวนอ้อยที่แห้งแล้ง อ้อยก็ตายคักตายแน่ จนบ่มีใบเขียว อันนี้ก็ยอดกระโดนเด้พี่น้อง ต้นกระโดนเนี่ย ต้นกระโดน มันเกิดเอง อันฝั่งนี่ตัดไปปั่นแล้ว หั้งกะส่ำนี่ แต่ว่าช่วงนี้อากาศบ่ค่อยร้อน ก็เลยบ่ได้ค่อยขายน้ำอ้อยเนาะ อ้อยปลูกเอง หั้งกะตัดส่ำนี่ สวนอ้อย อันนี้ก็ต้นกระโดนพี่น้องเนี่ย ต้นกระโดน อันนั้นก็ต้นกระโดน กำลังโป่งยอด เนี่ย ต้นนี้แมงจีนูนกินมัน ใบเหี่ยน ยอดกระโดน พอดีกินเด้ พอดีกินกับลาบกับก้อยเนี่ย ผักธรรมชาติหลาย ผักกระโดน ผักกระเดา ผักติ้ว อันนี้ก็ต้นติ้ว พู้นต้นติ้ว สวนกะฮกฮก ขุดหยังพรชัย ขุดข่า สิไปต้มหยัง ต้มไก่บ่ ข่าก็สิตายแน่บ่แน่ ฝนบ่ตก กอหน่อไม้เจ๊แล่ กะแห้งเหี่ยว ทำอะไรกินเจ๊แล่ โอ้ย เห็นขุดข่านึกว่าสิต้มไก่ซะดอก เพราะว่าสิต้มปลาค่อน้อย
ต้มปลาค่อนะจ๊ะ ต้มปลาค่อ สิกินยังไง
นี่เด้ หยาบๆ อยู่แถวใต้ตารางนี่ จับต้มเป็นหยัง
เมื่อย เป็ดไก่กะตายอยู่มื้อนะกะ
สิเอาไว้กินแต่ยามนาติ
ให้กินยามนายามบ่ได้หา
อันนี้คือเถียงนาเจ๊แล่ อันนั้นก็ต้นกระโดนใหญ่เด้ แจหัวลุงเลิน ต้นบักใหญ่
กำลังป่งใบ
กำลังป่งยอด ลาบเป็ดนี่กินกับยอดกระโดนนี่ คือสิแซ่บ ตะเว็นเริ่มตกก็เริ่มเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องบ้านเฮา กินข้าวตีเวียงเตเวน ต้มป่นหรือว่าต้มส้มนี่ฮะ
ต้มส้ม
บ่ นึกว่าต้มป่น
เมื่อวานนี่ป่น เออ มื้อเช้า
ต้มปลาค่อท่านผู้ชม
ออกไปแอบตึกมาแต่บ้านไม่ใช่
อาหารเจ๊แล่วันนี้
ต้มปลา
ต้มปลานั่นเอง
กินยัง โอ้ย ฝนก็บ่ตก อึดแนวกิน
คันฝนตกนะบ่ได้อึดแนวอยู่แนวกินเด้พี่น้อง หน่อไม้ก็ออกเนาะ แมงจีนูนก็ออก จิหล่อจิ้งหรีดเนาะ นางต้มปลาค่อนั่นเอง ปลาค่อแม่ไข่
เริ่มไข่นี่ไง
บรรยากาศบ้านนายามเย็น อันเถียงเจ๊แหล่พี่น้อง เล้าข้าวเพิ่น ป่าอ้อยบ่าวหมี สมัยแต่กี้นะมันเป็นป่าเบิด มันแนมบ่เห็นกันเด้ สมัยยังบ่ทันมีไฟฟ้า แล้วมันบ่เป็นตาอยู่ ส่วนใหญ่อันเขาสิมาอยู่แต่ยามนา ทำนาเสร็จเกี่ยวข้าวแล้วก็เข้าไปอยู่ในบ้าน ซุมื้อนี่ออกมาอยู่ไฮ่อยู่นาเบิดแล้ว มีบ้านก็กลายเป็นบ้านร้าง เพราะซุมื้อนี่มันมีไฟฟ้า มันแปนเบิดแล้ว ส่วนใหญ่ผู้ใดก็ย้ายมาอยู่ตามไฮ่ตามนา เมื่อก่อนนี่บ้านน้อยนี่มีแค่บ่กี่หลังคา ซุมื้อนี่เริ่มเป็นหมู่บ้าน ได้หยังกินพ่อใหญ่ไข่
ปลาไก่น้อยตัวหนึ่ง
สิเฮ็ดเมนูหยัง ต้มบ่
ว่าซั่นแหละ ทีนี้มันทันได้มาแต่ไปถอนมันนำเขา
อ๋อ เพิ่นไปหลายมื้อแล้ว ยายลีน่ะไปถอนมันรับจ้าง มื้อละแสนพี่น้อง แสนหนึ่งก็ 100 กว่าบาทบ่แม่นบ่
แม่น 150 บาท
150 บาท ไปรับจ้างถอนมัน ช่วงนี้เขาเจ้าขุดมันเนาะ มันต้นมันสำปะหลังขาย อยู่บ้านบ่าวหมีกิโลละ 2,500 กีบ
ก็บ่ได้ขุดดอกอันนี้นั่น แบบรถไถใหญ่เขาไถแล้วพากันไปเก็บ
เก็บ
ซุมใดมันขึ้นเป็นพั่วก็เอาพร้าตัดตัดตัด ซุมใดมันเป็นหัวก็นำเก็บ
รถไถเขาไถ
เออ รถไถใหญ่เขาไถ
แล้วเป็นคนเก็บ เก็บมัน
เก็บกองเป็นกองเป็น
วันละ 150 บาท เพิ่นไปหลายมื้อแล้ว ยายลีอะ
มื้อที่สอง
เนาะ
ก็ไปซื้อได้ 3-4 มื้อแล้วก็
ไปรับจ้างเก็บมัน
โอ้ย หาไปเลยพี่น้องเอ้ย พอได้
ปีนี้มันกะผู้ใดปลูกมันกะราคาบ่เป็นราคาพี่น้อง มันน่ะงามอยู่ แต่บ่เป็นราคาปีนี้ โลละ 2,500 กีบ
ปีกายโล 5,000 ผัดมันบ่หลาย
บ่แม่นโลละ 3 บาทบ่หึ
ประมาณนั้น
3 บาทกว่าหรือ 4 บาทนี่ล่ะ
ประมาณนั้นแหละ
เนาะ บ่เป็นราคา ป๊าด ค่ำมืดปานนี้ยายลียังบ่ทันมาอยู่
มันไกลเนาะโห
บ่แม่น 6 โมงพุ้นบ่
แค่พวกท่านนะค่ำผมก็เลิกกันจะได้ 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงแล้วก็เลิก
ไปไกล รถเขาเจ้ารับส่งเนาะ ยังบ่ทันมาฮอดอยู่ พ่อใหญ่ไข่เลยสิต้มไก่ไว้ถ่า บ่มีแนวอยู่แนวกินพี่น้องจ๋า นี่แหละ เป็ดไก่แถวใต้ตารางเนี่ยล่ะ นานๆที มื้อใดบ่มีแนวกินก็จับต้มนี่ แซวๆอยู่ เนาะ จักสิกินหยัง อาหารบ้านเฮา ช่วงนี้ก็แห้งแล้ง แห้งแล้ว
แถมมันค้างคาวก็ทั้งเทิงก็อ้วนตายห่าก็มีบัดนี้
เอามาแล้ว เว้าพื้นยายลี เพราะว่ามาแล้ว เร่งแง่งเร่งแง่ง ท่านผู้ชม พุ่น หังกะมา ได้อีหยังยายลี ได้แต่ยานาง หังกะมาแต่ถอนมันพี่น้อง รับจ้างถอนมัน โอ้ย กว่าสิได้เงินเขาเนาะยายลี
โอ้ย
มื้อละ 150 บาท <laughs> เกือบตาย
ว่ากันไปเก็บยานางนี่นะ กินข้าวมาแล้วล่ะกะ
อยู่หั่นมีแต่ป่ายานาง
แต่จะอ่อนเว้ย
เก็บยานาง
ว่ากันไปเอามื้อนี้ก็ไม่เจอห่วย ทงมันใหญ่
มื้ออื่นไปอีกบ่
จักจะว่าฟังเบิ่ง
เอา คือว่าจังซั่น คันเมื่อยเลยบ่ไปบ่ ช่วงนี้เขาเจ้ากำลังขุดมันหลาย
โอ้ย ยังหลายมัน
วันละ 150 บาท อันนี้จะเป็นเถียงนายายลีท่านผู้ชมเนาะ บ้านเฮาก็จังซี่แหละ บ่มีงานเฮ็ด บ่มีงานให้เลือก นั่นแหละพี่น้องจ๋า มานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้ว เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี